สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดาวเป็ดแฉกได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า ด่วน ตำรวจสั่งฟ้อง ผู้รู้กฎหมายสุดหล่อพร้อมพวก2 คน ในคดีอาญา นัดหมายส่งอัยการ29 มิถุนายน 2564 หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า งานแม่งงอกแล้ว สั่งฟ้องแล้ว ช่วงนี้เก็บตัวเงียบ หลังจากที่กางท้าปากดีไปทั่ว ทำร้ายภาพลักษณ์ในวิชาชีพของตัวเองสิ้นดี ว่าความยังไงให้ตัวเองโดนฟ้อง มันได้จากไอ้พวยเกือบเกือบล้าน หรือมากกว่านั้นครับ มันเลยกลาง คิดว่ามีเงินไว้สู้คดีมันได้ครับ หนีอีกสี่หนีอีกสี่แล้วไปมอบตัวที่สตช.อีกสี่แล้วอ้างว่าไม่รู้ว่ามีหมายจับ เพื่อจะได้มีการนั่งหอกันอีกรอบ พูดมาได้ว่าไม่รู้งึดหลาย ต้องมามอบตัวที่กกตูมค่ะ ถึงจะได้นั่งหอกับกทม.อี เพอเพอแม่งเล่นใหญ่ไปบ้านลุงตู่ ขอให้ความยุติธรรมทำงานได้ไปอย่างปกติด้วยเถอะ คุณค่าของความเป็นคน ถึงจะมีเท่าเทียมกัน สายกลางโดนแล้วเก่งดีนัก คดีไหนอีกเนี่ยก็คดีแม่มานัดวันที่1แล้วจะส่งฟ้อง29นี้ อีกหมายบันเทิงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า หล่อตรงไหนปากแบะแบะท่าเดินเหมือนนักเลงหัวหน้าโจรกลางกลาง ตัวอย่างทนายชัวกลางยกตนข่มท่านสมควร ก็เก่งเกินงามก้าวร้าวระลานเข้าข้างตัวเองไม่เห็นใจผู้อื่น ตีตัวเสมอทัน รวมทั้งสามหาวอีกต่างหาก กรรมติดจรวดจริงๆกลางไม่ดูหน้าดูตา ไม่ดูหน้าดูหลัง ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เอาให้สุดๆเป็นตัวอย่างแม่มาแม่มา ศิระพร้อมที่จะยกมือไหว้ท่านแล้วมาเลย คำว่าผู้รู้กฎหมายสุดหล่อ ช่วงนี้ได้ยินบ่อยมาก ไม่ชอบตอนว่าคุณสรยุทธ์ เก่งเกิน เป็นข่าวดีที่สุดของวันนี้ เอาให้หมดพวกที่ไม่มีจิตสำนึก ช่วงนี้เก็บตัวถ้ารอดกลางต่อเด็ดปีกเลย ลืมเสี่ยงเซียมซีให้ตัวเอง ฮ่าฮ่า ไปกับผู้ต้องหาในอีกคดี เสี่ยงแม่ง3 รอบยังไม่มีเลขเลย ชะตาแม่งขาดพอๆ กับไอที่ไปกราบไหว้กัน3 คน ฮ่าฮ่าฮ่า ชัดๆสะใจสุดๆเกลียดหน้า ปากหมาดีนักจัดให้หนักเลยครับงานนี้ ตูสงสัยตั้งแต่คดีหวย30 ล้านแล้ว เรามาต่อกันที่ทางด้านของฝั่งโซเชียลกันต่อนะคะ ก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า อยากให้เน้นว่า คดีนี้คือคดีฆาตกรรมเด็ก ที่สะเทือนขวัญ พฤติกรรมของคนร้ายใจดำอำมหิต โหดเหี้ยมทารุณ มีกลุ่มคนที่เอาคดีฆาตกรรมเด็ก มาสร้างรายได้มามากพอแล้ว เมื่อก่อนสร้างภาพให้สังคมคิดว่าผู้ต้องสงสัยน่าสงสารมากกว่าคนที่สูญเสียลูกไป ความทุกข์ระทมก็อยู่กับคนที่เสียลูกไป ปัจจุบันกำลังจะมีการสร้างภาพ ผู้ต้องหา ในคดีฆาตกรรมเด็ก ให้เป็นผู้น่าสงสาร น่าเห็นใจ มากกว่าคนที่เสียลูกไป ที่ไม่สามารถ มีที่ทวงคืนกลับได้ คนร้ายหลอกคนทั้งประเทศได้ ทำไม จะหลอกแค่คน90กว่าหลังคา ในบ้านกกอก เขาจะหลอกใช้ไม่ได้ การที่คนร้ายไปปรากฏกายตามที่ต่างๆ ในระหว่างการค้นหา วันที่ 11 ถึง 14 พฤษภาคม 2563 คือการให้มีพยานเห็นเขา อยู่ที่ต่างๆในเวลากลางวัน กลางคืนมีใครรู้บ้างว่าเขาไปไหนมาบ้าง คืนวันที่ 11 12 13 เวลาคนร้ายเยอะมาก นอกจากคนที่อยู่บ้านเดียวกัน เพราะกลางวัน ไปแต่แสวงหาความเชื่อต่างๆ กับการอ้างไปซ่อมประปาบนเขา ขอให้พวกเราอย่าคิดมาก เรื่องของญาติของน้อง ที่พากันออกมามีคอนเทนต์ต่างๆเพื่อที่จะมีรายได้ทั้งนั้น ไม่สามารถที่จะไปแก้ความผิดให้กับใครได้ แค่การสร้างภาพให้คนบางคนบางกลุ่มคนเท่านั้น อย่าใส่ใจ ไม่มีอะไรในกอไผ่ กลุ่มคนร้ายไม่มีชาวบ้านกกอกรวมด้วย ถ้ามีตำรวจจับได้นานแล้ว นี่ความคิดของเรานะ ในฐานะที่มีการติดตามคดีมาทุกเหตุการณ์ เราฟันธงได้ว่าไม่มี ทุกอย่างที่ทำหลังจากที่มีการออกหมายจับ ออกมาก็คือการป้องกันตัวของเขาเท่านั้น การที่ไปสตช.ไปสภา และมียูทูบเบอร์ เขาคิดว่าทำให้มีไว้เพื่อป้องกันตัวเขาเอง จากสังคมโจมตีได้ กลุ่มคนร้ายอาจจะได้เปรียบในโลกโซเชียล แต่ในศาลจะยิ่งกว่าเต่าหงอยหมาเหงา เชื่อสิ นี่คือคดีฆาตกรรมเด็ก ไม่ใช่เวทีปั้นดารา ปั้นคนเลวให้เป็นคนดี และถ้าคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนดีสีประเทศ ก็อยากจะให้ออกมารับผิดชอบค่าใช้จ่าย ที่เดินทางด้วยฮอ 300,000 บาทเอง ซึ่งเป็นเงินภาษีของคนทั้งประเทศ ขอทวงค่าฮอนะ จากเราคนหนึ่งที่เสียภาษี